พี่น้อง ยายมาพ้อกระเทียมป่า กระเทียมป่าแบบ โอ้ย มันกระเทียมโทนป่าพี่น้อง มื้อนี้ นี่ นี่พี่น้อง หลายๆ เด้พู้นน่ะ เต็มเลย ถ้าเบิ่งตอนเป็นดอกจ้าจะมาเก็บพี่น้อง เนี่ย ทางเมือบ้านยาย ยายบ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยย่าง บ่ค่อยได้ย่างแหมพี่น้องเนี่ย เต็มเลยพี่น้อง คือกระเทียมบ้านเฮาเลยได้พี่น้อง กินจะเดียวกันเลยพี่น้อง เนี่ย เอาไปกินกับส้มตำนี่แซ่บ นี่ แต่หัวเพิ่นบ่ขึ้นพี่น้อง นี่หัวเพิ่นเห็นบ่ นี่ หัวอ่อนๆ เนี่ยกินได้ แต่หัว แต่ตอนเพิ่นแก่เพิ่นมีดอกแล้วมันจะหัวเพิ่นจะแก่ แต่ว่าหัวกินได้หรือบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่กระเทียมป่าพี่น้อง อุ้ย มันหัก มันเอาบ่ขึ้นพี่น้อง นี่ เบิ่งแน่ เดี๋ยวตอนเป็นดอกสิมาเก็บพี่น้อง ดอกมันแซ่บแซ่บ หวาน อันนี้นาข้าวพี่น้อง นาข้าวฝรั่ง นี่ เขาจะเอารถปลูกเอาได้พี่น้อง เต็มเลย พาไปเบิ่งนะ ข้างหน้านะ ผักกุ่มฝรั่งพี่น้อง ไป ไปหาผักกุ่มฝรั่งต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งสิมีบ่จ้า มันจะมีหน่อไหม แต่ว่าอาทิตย์ก่อนพุ้นยายไปเก็บอยู่อีกทางหนึ่ง ทางเมืองหนึ่งพี่น้อง มันมีแล้ว หม่องนี้คือบ่ทันเห็นมีพี่น้อง คือมันบ่มีบ่ปีนี้ คือจั่งใด เบิ่งพี่น้อง บ่ทันได้เกิดเลย มันคือบ่งามคืออันนั้นแหม เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง บ่มีเลยแหม คือมันบ่ทันเกิดบ่ คือจั่งใด พุ้น มีแต่ลำใหญ่ๆ ได้นี่ คันออกขึ้นมานี่สิหน่อสวยเลยได้นี่พี่น้อง เอ้า ทางนี้คือจั่งบ่ทันได้มีแหม งงมากเลย บัดทางเมืองพุ้นพี่น้อง ยายจะพาไปย่างไปเก็บผักกุ่มพี่น้อง แนมเห็นแต่ไกลๆ พุ้นนะ ตะกี้ยายก็บ่เห็น ก็บ่ฮู้เด้ เพิ่งเห็นมื้อนี้แหละจ้าพี่น้อง เก็บครั้งแรก นี่ดอกไม้ป่าเห็นบ่ ดอกไม้ป่างามๆ มันเริ่มหล่นแล้วพี่น้อง ดอกไม้ป่า งามๆ เด้ค่ะ งามๆ เด้ค่ะ มาเด้อ มาเล่นป่านำยายอรเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง พุ้นนะ ใบมันหล่นแล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกมันร่วง ดอกร่วง ร่วง ร่วง ร่วงแล้วจ้า นี่จ้า ต้นผักกุ่มใหญ่ๆ พี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยพุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยค่ะ พุ้นน่ะ สวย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  เก็บเลยจ้า ผักกุ่ม ผักกุ่ม สิดองเป็นบ่น้อ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ตั้งแต่ผักกุ่มอยู่ไทย ยายยังบ่เคยฮู้จักเลยพี่น้องเอ้ย ผักกุ่ม บ่เคยกินเด้พี่น้อง อยู่ไทยก็ได้ผักกุ่มมันน่ะ เคยได้ยินชื่ออยู่ผักกุ่ม ผักกุ่ม แต่บ่เคยกิน มาเด้อพี่น้อง เก็บผักกุ่มยายพี่น้อง บรรยากาศดีๆ จ้า บรรยากาศทุ่งนาคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเก็บนำกัน บรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศทุ่งนาบ้านฝรั่งให้เบิ่งจ้าพี่น้อง บ้านเฮาจ้า บรรยากาศคือบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้อง เสียใจคือมันหนาว หนาวจ้าพี่น้อง มันหนาว มันหนาวจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า กินเบิ่งมันสิแซ่บอีหลีบ่ แต่ว่ามันแซ่บ แซ่บ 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 เคยกินเลยนะจ๊ะ พี่น้อง บางทีคนอาจ ผู้เพิ่นบ่ทันได้ฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ผักกุ่ม นี่จ้ะ ยายก็เพิ่งเคยเห็นปีนี้จ้ะ ผักกุ่มจ้ะพี่น้อง เห็นอันพี่คนหนึ่งเพิ่นเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ต้นเมเปิล เมเปิล ต้นเมเปิลจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เต็มเลย กำลังสิบาน ยายว่ายายสิพอแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พุ้นหลายๆ พี่น้องพุ้น เยอะแยะเลย ทางนี้ก็สิเป็นหนองน้ำพี่น้อง อันนี้เป็นหนองจ้ะพี่น้อง นี่หนองน้ำ คลองน้ำพี่น้องจ้ะ อุ้ย เหือดปลาพี่น้อง เหือดปลา เหือดปลาเนี่ย มีปลาพร้อมพี่น้อง อุ้ย หน่อไม้ฝรั่ง เอ้ย หน่อไม้อันกำลังจะเกิดพี่น้อง หน่อไม้นี่แหม เนี่ย อันดอกอ้อนี่แหม เขาเจ้าเอาไปแกงคือหน่อไม้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยกำลังสิเกิดเต็มเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหนองคลองบึงนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ยายเห็นผักชีล้อม ยายจะเก็บผักชีล้อมไปกินกับป่นพี่น้อง ไปลวกผัก เอาไปลวกกินกับแจ่วกับป่นพี่น้อง ผักชีล้อมหลายๆ มีดอก มีหน่ออ้อนำนี่พี่น้อง หน่ออ้อ แต่มันหน่อบ่ใหญ่แหม อยู่ทางพู้น ทางอันป่ากระเทียมมันหน่อใหญ่ เขาเจ้าว่าเอาไปแกงคือหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวปีนี้ยายสิลองอยู่พี่น้องจ๋า เนี่ยพี่น้อง หน่ออ้อพี่น้อง คือหน่อไม้บ้านเฮาแหละพี่น้อง เห็นบ่เต็มเลยพี่น้อง เพิ่นว่าแกงได้พี่น้องเนี่ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นเอาไปแกงพี่น้อง นี่แหม หน่ออ้อจ้ะ คือหน่อไม้ไผ่น้อยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งยายสิลองหักเบิ่งมันสิเป็นแนวใด นี่ นี่แหม นี่ เพิ่นเอาไปแกงคือหน่อไม้ได้ เพิ่นว่านี่แหม เนี่ย แต่บ่เคยกินดอกพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ผักชีล้อม ผักชีล้อม เอาอ่อนๆ มันพี่น้อง นี่จ้า นี่ หอมเด้อพี่น้อง นี่หอมหอมแซ่บขนาดเลยนี่พี่น้อง มันจะหอม มันจะแซ่บ อ่อน ผักชีล้อม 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 อ่อนๆ เพิ่น อ่อนๆ เพิ่น อ่อนๆ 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 หาใบอวบๆ หาใบอวบๆ อวบๆ อ่อน พี่น้อง กำหนึ่งจ้ะ เสียงนกเป็ดพี่น้อง เพิ่นมาเล่นน้ำ ยายย่างมาเพิ่นแล่นหนีเบิด ป๊าด หอมดอกไม้แท้ เป็นน้ำพี่น้อง เป็นคลองน้ำ ธรรมชาติมากเลยจ้ะ พี่น้อง <laughs> ยายก็สิพอแล้วจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้สิกลับบ้านแล้ว บัดทีนี้สิโทรให้แฟนคุณสามีมารับแล้ว ก็ได้ผักสามอย่างแล้วพี่น้องมื้อนี้ ผักชีล้อมของเรานะคะ ได้ 1 กำ ผักชีล้อม แล้วก็มีผัก ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ กำใหญ่หนึ่งอยู่เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ กำใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ้น เนี่ย ดองได้หลายเติบเลยค่ะ เนี่ย มีแต่อ่อนๆ จ้า กินแล้วไม่ติดแข้วนะคะ พี่น้องจ๋า กินแล้วมันจะไม่ติดแข้วนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มีได้ผักกุ่มพี่น้อง สิดองผักกุ่ม แต่ยายเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะ ผักกุ่มบ่เคยกิน บ่เคยเฮ็ด มันต้องต้มน้ำเกลือให้มันเย็นค่อยเอาลงแม่นบ่พี่น้อง ยายก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง เข้าไปเบิ่งในเน็ตเนาะ วิธีเพิ่นเฮ็ดน่ะ นี่จ้า ผักสามอย่างของยายนะคะ แล้วก็จะมีผักกุ่มงามๆ นะพี่น้องนี่ เนี่ยจ้ะ ผักกุ่มงามๆ จ้ะพี่น้อง ได้โถหน่อยหนึ่งพี่น้องเนี่ย จะลองไปกินเบิ่งค่ะพี่น้อง กินแล้วมันจะเป็นจั่งใดจ้ะ มันจั่งสิมีอันชีวิตอยู่บ่ <laughs> ป่ะพี่น้อง ป่ะกลับบ้าน ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อันเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพราะมันได้เงินนำหม่องนี่ล่ะพี่น้อง คันบ่เบิ่งมันก็สิบ่ได้เงินเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ พี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า อยู่ดีมีแฮง